ดูดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันที่ 31 ตุลาคม 2567 คนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนที่อ่อนโยน มีความรู้สึกอ่อนไหว และมักจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นอย่างมาก ในเรื่องความรักนั้นมักจะค่อนข้างโรแมนติก และต้องการความรักที่มั่นคงและอบอุ่น เมื่อพิจารณาถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีอาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงการเติบโตและโอกาสใหม่ๆ เมื่อนำมาผูกกับลักษณะของคนเกิดวันจันทร์แล้ว อาจบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์เดิมให้ดียิ่งขึ้น โดยรวมแล้วสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นั้น อาจมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ หรือมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิดที่อาจพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง การทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองจะช่วยให้คุณตัดสินใจเกี่ยวกับความรักได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขและมีกำลังใจ ดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึก การแสดงความรู้สึกออกมาอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณเข้าใจซึ่งกันและกันกับคนรักได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ควรระวัง อย่าปล่อยให้ความรู้สึกของตัวเองครอบงำ ควรใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจด้วย อย่าคาดหวังกับใครมากเกินไป การคาดหวังมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกผิดหวังได้ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นบริจาคเงินเพื่อซื้อน้ำดื่มให้คนขาดแคลน สวดมนต์ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตใจสงบและอิ่มเอม